ว่ากันว่าสิ่งของที่ถูกใช้อย่างทนุถนอม จะมีวิญญาณมาสิงสถิต แล้วถ้าเป็นขยะที่ถูกทิ้ง จะมีสิ่งใดมาสิงสถิต มนุษย์มักเปลี่ยนสิ่งของให้เป็นขยะได้อย่างง่ายดาย โดยนับว่ามันเป็นสิ่งสกปรกและจะไม่กลับมามองเห็นคุณค่าของสิ่งนั้นอีกเลย กับมนุษย์เองก็เช่นกัน เคยคิดกันไหมครับ ถ้าในวันใดวันหนึ่ง โลกมองว่าคุณกลายเป็นคนไร้ค่า คุณจะถูกโยนทิ้งไปเหมือนขยะหรือเปล่า และวันนี้ครับ ผมจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับอนิเมะ dark fantasy ที่กำลังมาแรงที่สุดในตอนนี้เลยก็ว่าได้ครับ กับเรื่องที่มีชื่อว่า Gachiakuta และเพื่อนๆรู้ไหมครับ ที่พิเศษไปกว่านั้นเลยกับอนิเมะ Gachiakuta ได้ถูกยกเครื่องสร้างโดยสตูดิโอระดับตำนานอย่างบอนฟิล์มหรือว่าเจ้าของผลงาน My Hero Academia เพราะฉะนั้นครับมั่นใจได้เลยว่างานแอนิเมชันนี้มันเป็นระดับพรีเมียมแน่นอน ทั้งการขยับตัวละครฉากต่อสู้ รวมถึงบรรยากาศโลกดิสโทเปียที่เต็มไปด้วยเงามืด ทุกอย่างครับจะถูกถ่ายทอดออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบ โดยโลกของ Gachiakuta ได้ถูกแบ่งชนชั้นแบ่งวรรณะอย่างโหดร้าย คนรวยบนเมืองลอยฟ้าใช้ชีวิตอย่างหรูหรา แต่โลกมันไม่ได้สวยงามขนาดนั้นครับ ยังมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่ใช้ชีวิตอย่างยากจน ที่เรียกว่าอยู่ในสลัมก็ว่าได้ครับ และมันจะมีกฎอยู่อย่างหนึ่งครับ คนที่ทำผิดร้ายแรงจะถูกผลักไสส่งลงไปขุมนรกเบื้องล่าง ที่เต็มไปด้วยกองขยะ สัตว์ประหลาดและความสิ้นหวัง เหมือนกับว่ามันเป็นการตัดสินว่าคนคนนั้นไม่มีคุณค่าใดๆมาตั้งแต่เกิด โดยที่พระเอกของเรื่องนี้ครับ มีนามว่ารูโด รูโดครับไม่ใช่เด็กธรรมดา เขาได้โตมากับกองขยะ เขารู้จักแต่การเอาตัวรอดด้วยการเก็บของที่คนอื่นทิ้งและนำมาใช้ แต่ถึงเป็นอย่างนั้นครับ เขาก็มีหัวใจที่มุ่งมั่นและไม่ยอมแพ้ จนในวันหนึ่งครับ วันที่เขาถูกใส่ร้ายในคดีฆาตกรรม และถูกโยนลงไปในขุมนรกเบื้องล่าง ซึ่งมันเป็นสิ่งที่รูโดนั้นกลัวที่สุด ชีวิตของรูโดฮะได้เปลี่ยนไปตลอดกาล และนี่ครับคือสิ่งที่ทำให้ Gachiakuta แตกต่างจากการ์ตูนโชเน็นในหลายๆเรื่อง เพราะในโลกใบนี้ครับเต็มไปด้วยอุปกรณ์พิเศษที่สามารถดูดซับความคิดและความรู้สึกของเจ้าของเดิม และทำการปลดปล่อยออกมาเป็นพลังเฉพาะตัวของผู้ใช้นั้นๆ โดยที่ผู้สามารถใช้มันได้ครับผมจะถือว่าเป็นผู้ที่มีอำนาจและอาจเปลี่ยนชะตากรรมได้เลยทีเดียว และสิ่งที่น่าสนใจของเรื่องนี้ไม่ได้มีฉากแค่การต่อสู้ครับ แต่มันจะพาเราไปสำรวจประเด็นอย่างความเหลื่อมล้ำทางสังคม อคติ และการตีความว่ามนุษย์นั้นไร้ค่า และการดิ้นรนเอาชีวิตรอดในสภาพแวดล้อมสุดโหดร้าย ทุกปริศนาในขุมนรกที่รูโดต้องเผชิญต่างก็สะท้อนให้เห็นถึงความจริงที่เจ็บปวดของมนุษย์โลกเบื้องบน ซึ่งแน่นอนครับ Gachiakuta จะไม่ได้เป็นการ์ตูนที่เป็นแนวแก้แค้นธรรมดาธรรมดา แต่มันคือเรื่องราวของผู้ที่ถูกปฏิเสธ การต่อสู้ของผู้คนที่ถูกตีตาว่าไร้ค่า กับโลกที่โหดร้ายเกินกว่าจะให้อภัย และเมื่อทุกอย่างถูกเล่ามาในสไตล์ที่มืดมนเต็มไปด้วยพลังงานดิบๆ ผสมผสานระหว่างแอคชั่น ปริศนา และการสะท้อนสังคม มันจึงกลายเป็นผลงานที่แปลกและน่าจับตามองที่สุดในตอนนี้เลยก็ว่าได้ครับ กับเรื่องเรื่องนี้เลยครับ Gachiakuta